ตำบักพริกแล้วแต่สะดวกเลยจ้า สะดวกเผ็ดน้อยหรือเผ็ดหลาย มหาลัยหรือว่าอนุบาล ใส่ผงนัวลงไป ต้องใส่หลายดอก พอ ปลาแดกนัวๆ โอ้ ตามกะเลยจ้า แล้วแต่ ทีนี้ก็ยั่วโคเล่ ให้น้ำมะเขือเคือออกหลายๆ แล้วเราก็ใส่เส้น เส้นรูตาปากา แม่นบ่วะ โคนรูด <laughs> รูตาปากา เออ เขาสิแม่นโคนรูดหัว เป็นหัวผัก เส้นคือตำ คือบักหุ่งเลยวะ มื้อนี้สิตำมั่ว บ่มีมะละกอค่ะ แต่อยากกินแบบมีฟีลกรุบๆ จักหน่อย มันก็ตำสะเทือนจักหน่อยเด้ อุ้ยอุ้ย เซอะ แล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ คิดว่านะ ชิม พอดีตามใจชอบ ใส่เครื่องที่เฮาสิซั่วลงไป ขนมจีนแล้วก็ตีนไก่ โอ้ ส่ำนี้ล่ะ เส้นมันสิขาด พอ เฮาก็บ่ยวกแล้ว เซายวกแล้ว นกสิโคเลโคเลเอา พุ้นน่ะ จะได้สิมีเส้นข้าวปุ้นไว้อีก สาว บุ้ยนะ ตำนัว ตำซั่วแซ่บๆ จ้า พุ้นน่ะ ตีนไก่